วันนี้เนื้อหาหลักของเราไม่มีอะไรมากเลยนอกจาก Twitter อีกแล้วใช่ไหมเราไปเห็นเขาเถียงกันใน Twitter มากมายนะครับว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยนะครับชอบใช้ Canva กันเยอะแล้วก็ใช้ PowerPoint ไม่เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพาพวกคุณมาดู คือเราจะไปดูกันก่อนว่าเขาคุยกันว่าอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันตอนท้ายว่าCanva มันจะมาไหม PowerPoint จะเป็นอย่างไร Google Slide ก็เข้ามาใช่ไหมอ่ะไปดูกันก่อน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับ สมาชิกสามารถดู LIVE ย้อนหลังได้แบบเต็มๆ มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก มีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ และผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ นี่นะครับต้นทาง 7,200,000 วิวโอ้โห พบว่าหลายออฟฟิศเริ่มเจอปัญหาที่จริงจังคือ First Jobber บางคนไม่เคยแตะ PowerPoint เลย เพราะว่าตอนเรียนใช้ Canva ทำงานส่งอาจารย์ตลอด แต่ในออฟฟิศใช้ PowerPoint หรือ Microsoft Office กันเป็นหลักเนี่ยสินะครับก็สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง Canva สำหรับคุณนั้นนะที่ไม่รู้จัก Canva นะครับ Canva เป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากใช่ไหมเป็นแพลตฟอร์ม web-based ที่คุณเข้าเว็บไปเลยแล้วคุณก็จะสามารถจัดการงาน art มี template ให้คุณเยอะ มีเขาเรียกว่าอะไรวะ asset ให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าคุณอยากจะใส่รูปใส่อะไรคุณก็ search มา มันก็มีขายในนั้น คุณก็แค่จ่ายตังค์ tier premium เพื่อที่จะใช้ template หรือ asset สวยๆเหล่านั้นใช่ไหมซึ่งมันง่ายดีมันสามารถทำได้ทั้ง PowerPoint มันสามารถเอาไปออกแบบงานปริ้นมันสามารถเอาไปออกแบบงานโซเชียลมีเดียโพสต์คือมันทำได้ทุกอย่างเลยเว้ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากจริงๆ Canva นะและแน่นอนว่าเด็กสมัยนี้ใช่ไหมครับนักเรียนนักศึกษาน้องๆเนี่ยนะครับก็ใช้ Canva กันค่อนข้างเยอะหนึ่งก็คือมันฟรีคือทุกคนใช้ได้ฟรีแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้อะไรสวยๆเนี่ยก็จ่ายตังค์ซึ่งจ่ายตังค์ก็ไม่แพงใช่ไหมก็ประมาณหลักเดือนละ100 200ผมไม่รู้ราคามันขึ้นไปแล้วล่ะแล้วมันก็ง่ายกว่าแล้วมันก็อยู่บนเว็บแล้วเวลาจะแชร์มันก็ง่ายใช่ไหมเวลาที่คุณจะแชร์ลิงก์ให้ใครคุณก็แชร์ลิงก์ Canva นี่แหละไปเขาก็เปิดดูโอ้ใช่ไหมสมัยนี้มันสวยแล้วงานมันก็ดู professional แล้วมันก็ใช้ง่ายกว่าPowerPoint ค่อนข้างเยอะทีนี้เรามาดู Comment ในนี้กันดีกว่านะครับอะไรนี่ปี 2022 นะเขาบอกว่าน้องๆทำ slide deck ใน Canva กันหมดละขอสอบถามหน่อยครับเพราะอะไรถึงใช้ไม่ได้เหรอ <laughs> Twitter จะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าในนี้ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครบอกเลยว่าใช้ไม่ได้แต่ว่า <laughs> เพราะอะไรถึงใช้ไม่ได้ล่ะครับ เนี่ยเห็นปะ Canva เหมาะกับงานกราฟิกสายฟรีแลนซ์ PowerPoint เหมาะกับการรวมโปรแกรม Microsoft อื่นๆและเก็บความลับได้ดีอ่ะอันนี้ก็ถูกต้องจาก Gen Y พูด PowerPoint มาตลอด Canva ง่ายกว่าและสวยกว่ามากถ้าเรามี option ตั้งแต่ตอนเรียนแล้วว่าทุกคนใช้ Canva ใช่ไหมผมก็เห็นด้วยนะ Canva มันใช้ง่ายแล้วมันก็สวยกว่าจริงๆมันออกมาสวยและเร็วจริงแต่ว่ามันไม่ทำให้คนเกิดความคิดสร้างสรรค์ในงานนำเสนองานบางอย่าง ผมว่าไม่จริงอ่ะคือหมายถึงว่าคนใช้ Canva กับคนใช้ PowerPoint อ่ะความคิดสร้างสรรค์มันก็ถ้าเกิดว่าคนมันมีความคิดสร้างสรรค์อ่ะมันก็ทำออกมาได้เหมือนกันอ่ะคนทำ PowerPoint สวยก็มี คนทำ Canva สวยมากก็มี อันนี้เขาคงจะพูดถึงในเคสที่แบบว่าไปเอา template ของคนอื่นที่เขาทำไว้แล้ว แล้วก็เอามาใช้เลยแต่ว่าสำหรับคนที่ทำอะไรไม่เป็นอ่ะ การไปเอา template ของคนอื่นที่มันสวยอยู่แล้วมาใช้ มันก็ไม่ได้แย่หรือเปล่า พอทำงานจริงจะรู้ว่าแต่งสไลด์ไปก็เท่านั้น ถ้าเนื้อหาไม่ผ่านก็คือตายอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้ก็จริงที่ทำงานผมอะ <laughs> เวลาทำสไลด์อะ มีกาแปะโง่ๆหนึ่ง background ข้างหลังสีขาวจั๊วเลย มีตารางอันนึง คุยกันแค่นี้ ไม่ต้องสวยงามอะไร เอาไว้ให้คุยกันรู้เรื่องก็พอ อันนี้ก็มาโชว์นะครับว่า PowerPoint ทำสวยได้เหมือนกันใช่ไหมที่ทำงานไม่ให้ใช้ Canva เพราะงานที่ Present Confidential เกือบหมดจะเอาไปลง Canva Account ส่วนตัวได้ไง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็คือว่าสำหรับ Canva เนี่ย คือเวลาที่คุณล็อกอินเนี่ยใช่ไหมมันเป็น Account ส่วนตัวของคุณเนาะแล้วคุณก็จะอัปโหลดไฟล์ต่างๆ ภาพต่างๆ asset ต่างๆ เข้าไปสำหรับการทำสไลด์หรือทำ art อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมซึ่งบางเรื่องมันเป็นความลับของบริษัทนะแล้วเขาก็ไม่อยากจะให้ขึ้นคลาวด์ใช่ไหมทาง Canva เองผมคิดว่าก็มีเขาเรียกว่าส่วนที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าแบบ Enterprise หมายถึงว่าให้บริษัทซื้อก็มีใช่ไหม
We consultants still use PPT ครับ
ครับ คือ Canva เนี่ยสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการเสนอว่าลูกค้าจะเป็นแบบ private เป็น enterprise นะ เราไม่แชร์ข้อมูลกับใครก็มี คือ Canva สามารถที่จะมี permission หรือมีความ security พิเศษสำหรับลูกค้า enterprise แล้วก็ชาร์จตังค์เพิ่มได้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาหรอก มันมีทางแก้อยู่เสมอแหละ แต่ว่าแน่นอนว่าน้องๆที่แบบ first jobber ที่เพิ่งเรียนจบที่มี account Canva ของตัวเองอยู่แล้วที่จ่ายตังค์พรีเมียมอยู่แล้ว อยากจะเอามาใช้กับงานบริษัทเนี่ยบางทีมันไม่ได้เนาะแล้วที่บริษัทมีอะไรให้หนูใช้คะ มี PowerPoint ไง หนูใช้ไม่เป็นใช่ไหมใช้ไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยใช้ PowerPoint มาไม่อาจจะที่โรงเรียนอาจจะไม่สอนแล้วสมัยนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ใช้ยากก็ใช้ไม่เป็น ความคาดหวังก็ต่างกันระหว่าง2 generation ว่าเฮ้ยทำไมเด็กสมัยนี้ใช้ PowerPoint ไม่เป็นว่าสมัยกูเรียนมาใช่ไหมเด็กสมัยนี้ก็บอกเฮ้ยสมัยนี้เขาไม่สอนกันแล้วพี่ <laughs> เขาก็ใช้ Canva กันหมดมันง่ายไปหมดทำไมบริษัทเราถึงไม่ใช้ Canva ทีนี้ผมเองเนี่ยนะครับซึ่งได้ไปศึกษา Canva มาระดับหนึ่ง ศึกษาอย่างไรคือผมไม่ใช่ power user อะไรหรอก เพียงแต่ว่าตอนนั้นผมจะลงทุนกับหุ้นอะไรบางอย่างใช่ไหมอย่างเช่น Adobe หรือ Microsoft ก็บอกว่าเนี่ยน้องชายผมก็บอกว่าโอ้ตายแน่นอนไอ้พวกนี้ Canva มันมาแน่พี่ของมันใช้ง่ายอย่างนี้ใครๆก็ซื้อเออเว้ยพวกนี้จะตายหมดผมก็ไปนั่งดูว่าเออมันจริงหรือเปล่า หลังจากที่ดูนี่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะก็คือว่าตัว Product มันดีจริงเว้ยตัว Product มันใช้ง่ายมากเลย ถ้าเกิดว่าเลือกได้เราก็จะเลือกใช้ Canva เหมือนกัน แต่ว่าเวลาที่ทำงานมันเลือกไม่ค่อยได้ เพราะว่าบริษัทมี license Microsoft อยู่แล้ว Microsoft ขายพ่วงมาตั้งแต่ Windows แล้ว ตั้งแต่มึงซื้อ Windows มาเอา Office ป่ะ Office 365 เอาอ่ะเอาอีเมลป่ะอีเมลใช่ป่ะเออเอา Outlook เออเอามี Microsoft Teams มาให้ด้วย คุณก็ได้ไปเลย PowerPoint Word Excel ถูกป่ะ แล้วทีนี้บริษัทจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะมันได้มาทั้งชุดนี้แล้วอ่ะพนักงานใหม่จะเข้ามาก็บอกว่าอยากได้ Canva พี่หนูอยากใช้ Canva มันดีมากจริงผมซึ่งเป็น Purchase ก็จะแบบว่าเออมันก็ดีจริงๆแหละแต่ว่ากูจะไปคุยกับผู้บริหารยังไงให้อนุมัติงบวะเพราะว่า2ซอฟต์แวร์นี้มันฟังก์ชันเดียวกันเรามี PowerPoint อยู่แล้วทำไมเราต้องเสียตังค์ให้ Canva ด้วยอันนี้แหละมันก็เลยจะเป็นเรื่องของงบประมาณบริษัทซึ่ง corporate ทุก corporate หรือบริษัทที่เข้าไปทำงานทุกคนเจอปัญหานี้กันหมดนะครับมันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนแต่ว่าเวลาที่บริษัทจะเปลี่ยนซอฟต์แวร์ทีหนึ่งเนี่ยมันยากหรือสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากจะโอเคเราเป็นบริษัทคนยุคใหม่จริงๆใช่ไหมก็ต้องจ่าย2เด้งจ่ายทั้ง Microsoft อยู่แล้วหรือ Google ใช่ไหม Google ก็มีเหมือนกัน Google ก็มีอะไรอ่ะมี Gmail ใช่ป่ะแล้วก็มี Google Slide Google Doc Google Sheet อะไรนั่นอ่ะเขาก็แข่งกันอยู่ Microsoft กับ Google Microsoft Teams Google Meet แล้วแต่ว่าบริษัทไหนเป็นสาย Microsoft บริษัทไหนเป็นสาย Google สมมติเราจะซื้อ Canva ให้พนักงานอีกใช่ไหม Canva ก็มี Sheet มี Doc มี Whiteboard มี Presentation ทำโพสต์โซเชียลมีเดียก็ง่าย
จากที่เห็นเด็กมหาลัยรุ่นใหม่พอใช้เทมเพลตแล้วมักง่าย
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาของ Canva อันนั้นปัญหาของคนใช่ไหม Photo Editor ใช่ไหมผมก็ใช้ <laughs> พี่อาร์มก็ใช้เหรอครับ ใช้ ตัดต่อวิดีโอไงก็มีหรือจะทำแบบเป็นพวก print product พวกการ์ดต่างๆ คือทุกอย่างมันทำง่ายทำได้ยันเว็บไซต์ แล้วมันก็สวยๆ มันก็เลือกมาดิแล้วแต่ว่า product เหล่านี้ชนกับ Microsoft ส่วนใหญ่
ถ้า PowerPoint มันยากลองมาเจอ LaTeX บวก Beamer Class
ใจเย็นๆก่อนเราก็อย่าไปกระดกแว่นใส่เขาสิ PowerPoint อ่ะสำหรับลูกยุคผมคือมันเป็น skill ที่แบบทุกโรงเรียนสอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็คงจะง่ายสำหรับเราแต่มันไม่ง่ายสำหรับคนยุคใหม่หรอกผมเข้าใจนะ แต่ว่าถามว่า Canva มันดีกว่าทรงพลังกว่า Microsoft Suite ไหมก็ต้องบอกว่าไม่แน่ใจเท่าไหร่ Canva บอกว่าอ่ะคุณสามารถแชร์ได้ทันที ดูในเว็บก็ได้ไม่ต้องโหลดโปรแกรมไม่ต้องเปิดโปรแกรมมา PowerPoint ก็จะโหลด โอ้โห Excel ใช่ไหมเวลากด Enter ว่ากว่าจะโหลดโปรแกรมโหลดขึ้นมาช้า อันนี้ส่งเป็นเว็บเข้าดูในเว็บได้เลยเห็นไหม Microsoft ก็บอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขารู้ไหมว่าเขามี SharePoint นะ สามารถที่จะแชร์ไฟล์ PPT แล้วคุณเปิดดูในเว็บได้เลย SharePoint แก้ในเว็บก็ได้เหมือนกัน ไม่ต้องโหลดโปรแกรมเหมือนกัน เออของเราแค่ช้ากว่านี้หน่อย <laughs> เรา Microsoft เราทำเร็วไม่เป็นแต่ว่าเราก็สามารถดูบนเว็บได้เหมือนกัน ความแตกต่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกระชับละ หมายถึงว่ามันแตกต่างกันไม่ได้กว้างขนาดนั้น ที่ Canva ชนะคือดีไซน์และความง่ายของการใช้งาน ซึ่งก็ยังชนะอยู่ผมคิดว่ายังไงก็ชนะ แต่ว่ามันก็ติดเรื่องนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราจะไปดูเรื่องของการตัดต่อวิดีโอล่ะทำงาน art ล่ะทำงาน art เนี่ยเราสามารถใช้ Canva ทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าใน Corporate เขาใช้ไหม เขาไม่ใช้ ทำไม เพราะว่า Adobe เป็นมาตรฐานของฝั่งพวก Print Media พวกอะไร Digital Media ใช่ไหม เรามี Adobe Premiere After Effects Illustrator ใช่ไหมครับสำหรับงาน art ที่เป็นโปรแกรมเวกเตอร์ที่ทำร้านปริ้นก็รับไฟล์เหล่านี้ใช่ไหมร้านปริ้นก็คือเอามาเลยครับ เอาไฟล์ AI มา เอาไฟล์ PSD มา ผมทำให้ คือทั้งระบบทั้งกระบวนการเนี่ยใช้ไฟล์ format เดียวกันหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณ เปิดมาเป็น Canva แล้วคุณจะต้องส่งให้ใครคนอื่นปุ๊บคนนั้นปุ๊บมันไม่ได้ไง เพราะว่าบางทีบางร้านก็ไม่ได้ทำ Canva ไม่เป็นนึกออกปะดังนั้น penetration เนี่ยมันก็เลยยังต่ำนะครับต่ำหมายถึงว่า Product ดีแล้ว แต่ว่าในอุตสาหกรรมยังใช้กันไม่เยอะ Microsoft เลยกำลังพยายามทำดีไซเนอร์มาแข่งกับ Canva ใช่ Adobe ก็ทำมาแข่งกับ Canva เหมือนกัน ซึ่งก็บอกตามตรงว่าก็สูสีนะ ผมลองใช้ดูแล้ว ไม่คิดว่าคนแก่ๆตั้งแง่บ้างเหรอ เออ ตั้งแง่ไหม ก็ระดับหนึ่งอะครับ คือหมายความว่าทุกคนใน pipeline ใช้กันหมดตั้งแต่อายุ 35 40 45 50 มันใช้ pipeline นี้มาหมด ไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่การเปลี่ยนจะต้องรอสักหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณรอหลังจากนี้อีก 5 ปี หลังจากนี้อีก 10 ปี พวกที่เป็น first jobber ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็นระดับ middle management ก็จะซื้อ Canva แล้ว มีอำนาจตัดสินใจก็จะซื้อ Canva แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่ไง ผมไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ มันเปลี่ยนยากด้วยโครงสร้างบริษัทด้วยอะไรอย่างนี้แหละใช่ไหมครับ มันต้องรอเวลาแค่นั้นเอง แล้วคุณอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องมันใช้ง่ายใช้ไม่ได้อย่างเดียว มันมีเรื่องของ legacy ด้วย legacy คืออะไร คือไฟล์เก่าๆ ที่คุณใช้ บริษัทผมเปิดมาสมมติ 50 ปีแล้ว ไฟล์ก็ใช้ PowerPoint ตั้งแต่รุ่นแรก ผมควรจะสามารถเปิดไฟล์เหล่านั้นได้อยู่ แล้วบริษัทใช้ยิ่งใช้ไฟล์เหล่านี้เก็บไว้มาเป็น 10 ปี 20 ปีแล้ว อยู่ดีๆจะบอกว่าเออเราทิ้ง license นี้ไม่เอาละ เราจะไปใช้ Canva มันก็ต้องมีเรื่องของการ migrate ใช่ไหมแบบว่าเอ้ยเปลี่ยนให้ไฟล์เก่าๆ ต้องมานั่ง convert ให้เป็น format Canva มันก็มี cost เกิดขึ้นอีก ซึ่ง บอกตามตรงว่ามันก็เป็น barrier ที่ทำให้คนเปลี่ยน ได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็ยากหน่อย คือไม่ได้มาบอกว่าเออน้องๆ น้องๆ อย่าใช้ Canva เลยไม่ใช่เว้ย Canva ดีเว้ยมึงใช้เลย ถ้าเกิดว่าบริษัทให้มึงใช้อ่ะดี แต่ว่าการที่จะมาคาดหวังให้บริษัทเปลี่ยนมาใช้ Canva เนี่ยเป็นเรื่องยาก ถ้าเป็นบริษัทผมเด็กดอกไม้พนักงานมี 5 คน ผมบอกโอเค กูซื้อ license ให้มึงเลย 2 คน คนที่ต้องทำงาน art มีแค่ 2 คนในบริษัทอ่ะใช้ไปดิใช่ไหมถ้าสมมุติบริษัทมี100คน อันนี้ก็จะเริ่มแปลกๆละก็จะแบบเอ๊ะเราจะต้องย้ายไหมวะ แล้วเราต้องจ่าย2อันอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ยากอยู่ มันไม่ใช่ว่าคือประเด็นที่ถกเถียงกันใน Twitter เนี่ยผมคิดว่าบางทีมันรุนแรงเกินไปนะหมายถึงมันอารมณ์ค่อนข้างเยอะว่าแบบโอ๊ยแต่แก่ไดโนเสาร์แม่งไม่เปลี่ยนเลยเว้ยไอ้เหี้ยใช้ PowerPoint อยู่นั่นแหละแม่งกากชิบหายเลยแม่งยังใช้กันอยู่ได้กูรู้ว่ามันกากมึงไม่มีใครชอบนะมีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ชอบ PowerPoint <laughs> คือไม่กากก็กากช้าก็ช้านึกออกปะแต่ว่าเวลาเราเข้าไปทำงานในบริษัทเราเลือกอุปกรณ์ไม่ได้เขามีเหมือนมึงรับจ้างเข้าไปทำร้านอาหารอย่างเงี้ยครัวเขามียังไงสมมติมึงเป็นเชฟอะครัวเขามีอุปกรณ์เท่านี้มันก็ต้องใช้อะมันแค่นั้นเองหรือมึงจะเอากระทะมึงมาเองเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้วัตถุดิบของร้านเขามันเป็นความลับมึงจะเอาไปแตะกับกระทะมึงไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ปะมันก็กระทบกระทั่งกันไประหว่างสองวัยนะจ๊ะ <laughs> ผมบอกตามตรงดังนั้นน้องๆพี่ไม่ได้ชอบ Microsoft Teams คือซอฟต์แวร์ที่ถูกเกลียดที่สุดในโลก Microsoft PowerPoint ช้าชิบหาย Excel เปิดนี่แรมระเบิดเครื่องเหลือเชื่อ Microsoft Word กด Space Bar ทีเดียวเลื่อนทั้งตำบล แต่มันต้องใช้ <laughs> นี่ฉันยังไม่แก่แค่ใช้ Canva ไม่เป็น Canva มันใช้ง่ายมากใครก็ทำเป็นจริง คือ Canva เนี่ยอ่ะสำหรับ Canva มันคืออะไร มันคือบริษัทจากออสเตรเลียนะ ซึ่งเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันใช้ง่ายที่สุด ใช่ไหมตอบ pain point ของคนที่ทำงานดีไซน์ ว่าเออทำไมซอฟต์แวร์ที่มันมีอยู่เนี่ยมันใช้งานยากจังวะ Canva ก็ตอบโจทย์นั้นก็คือทำให้มันง่ายซะ แต่ว่าตอนนี้ Canva มูลค่าบริษัทอยู่ที่ 49 billion นะครับ แล้วก็ทำเงินได้นะครับ ปีละหลายร้อยล้านตอนนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนจ่ายมันใช้ง่ายนะดังนั้น Canva ไม่ใช่บริษัทเล็ก
จริงครับมันเลือกไม่ได้บอ ซื้อ Microsoft องค์กรมา Canva เขาบอกว่ามีความเสี่ยงด้านข้อมูล บลาบลา
ความเสี่ยงด้านข้อมูลมันบางทีมันแก้ได้ เราคิดว่า Canva ถ้าเกิดซื้อเป็น Enterprise เขาก็คงแบบว่ามี Security อะไรเพิ่มมากขึ้นแหละ เหมือนกับ Microsoft แหละ มันจัดการได้ เดี๋ยวก็คงมา เดี๋ยว Canva ก็คงมีแผนอะไรแบบนั้นแหละนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็บอกว่าก็รวยอยู่อ๋อ Canva จะเข้าตลาดหลักทรัพย์เร็วๆนี้ไหมเราก็รอซื้อหุ้นเหมือนรอซื้อหุ้น Figma ใช่ไหมว่าเด็กสมัยนี้มาแน่นอนว่ะ ถามว่า Adobe จะตายไหม ไม่ตายหรอกแชท Microsoft จะตายไหม ไม่ตายหรอกในอนาคตอันใกล้ใช่ไหม10 ปี 15 ปีไม่ตาย แต่หลังจากนี้ไม่แน่ ยิ่งถ้าเกิดทำ product ออกมาได้โดนใจวัยรุ่นเรื่อยๆ คนในมหาลัยในโรงเรียนเริ่มใช้เรื่อยๆ มันก็ดี ตอน present ใช้ไฟล์ PDF ถูกต้อง ผมใช้ PDF ทีนี้ธุรกิจของ Canva จะโตได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่ราคาแล้ว Canva ขึ้นราคามาแล้วนะครับ ตอนแรกๆก็ถูกมากเลยเดือนละ 5 เหรียญเดือนละ 10 เหรียญคือโอเคอะจ่ายได้ แล้วทีนี้ก็ขึ้นราคามา 3 เท่าเลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด พอมาดูราคาอีกทีนึง อุ้ยพอแพงแพงแล้วนะ มึงแพงแล้วเนี่ย แพงแบบใกล้ๆกับ Microsoft แล้วคำถามคือทำไมผมต้องจ่าย 2 ที่ใช่ไหมจริงๆก็อยากจ่าย Canva แหละ แต่ว่าจ่าย Microsoft ได้อย่างอื่นด้วย มันคุ้มกว่าก็ต้องจ่าย Microsoft Google Adobe เนี่ยก็จะมาเล่นเรื่องราคากับ Canva ครับว่าอ่ะเดี๋ยว Canva มาเดี๋ยวเจอฝั่งนู้นลดราคาแถมยับยับแถมหลายซอฟต์แวร์คุ้มๆ เบิ่มๆ ก็จะสู้ยากหน่อย ตอนนี้ระดับกองบัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เริ่มสลับใช้กับ PowerPoint แล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เออเออเอออ่ะก็ตามนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะสรุปก็คือ เองก็ใช้ต่อไปนั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่เองเข้าไปทำงานแล้วอะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ใช้อะมันหมายถึงว่าเขาไม่ให้ใช้ก็ไม่ได้อะมันก็ไปว่าเขาไม่ได้นึกออกปะแล้วก็skill พวก Microsoft Office อะมันติดไว้มันดี
แล้วทำไม Microsoft ถึงยังแย่อยู่หรอครับ คนเก่งเยอะมาก
โอเค เพราะว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่มีมาแล้วตั้งแต่ยุคคอมพิวเตอร์เริ่มแรกอะมึง ดังนั้น interface ที่คนคุ้นเคยอะมันเปลี่ยนยากมาก คุณไม่สามารถที่จะเอา feature เดิมออก โดยที่ไม่โดนด่าได้ ดังนั้น feature ที่ใส่มาทับตลอดกี่ปีไม่รู้มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้ว UI ก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าคนที่ใช้อยู่อ่ะเขาก็ชินกับ UI แบบนี้ ปุ่มนี้มันต้องอยู่แถวๆนี้ ปุ่ม Home อยู่ตรงไหน อันนี้อยู่ตรงไหน มันต้องมีแท็บ taskbar แบบนี้ มันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็พังกันหมดใช่ไหมนอกจากจะออก product ใหม่มา ก็เป็นอะไรนะดีไซเนอร์ที่สามารถที่จะออกแบบมาใหม่วัดกับ Canva ไปเลย มันเป็นเหมือน Technical Debt ไหมครับ Microsoft Office มันก็ระดับหนึ่งนึกออกปะมันเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกคิดในไม่รู้30 ปีที่แล้ว แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ นั่นแหละ แต่ว่ามันรื้อไม่ได้
ใช้ไปเถอะดีกว่าต้องไปปิ้งสไลด์
เหมือนปุ่ม Start ที่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ใช่ เป็นไงล่ะ Windows 8 อยากเปลี่ยน UI ระเบิด โดนด่าไปแล้วหนึ่งรอบ Microsoft นะไม่เปลี่ยนแน่นอน Windows 10 Windows 11 ยังมีปุ่ม Start อยู่เลย ก็แล้วน้องๆก็จะบอกว่า โอ้ยนั้นนะไดโนเสาร์ก็ไม่ใช้กันแล้ว มึงก็รอโตแล้วก็มาเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องเงินแล้วกัน แล้วก็เลือกซื้อโปรแกรมที่มันได้อะไรอย่างนี้นะ หรือบริษัทที่เขา hip ๆหน่อยเขาก็ซื้อให้หรอก เออ แต่ว่าจะคาดหวังให้ทั่วไปเปลี่ยนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึง ไปดูกันต่อ เรา Gen Y ทำได้หมดทั้ง Office PowerPoint และ Canva ตอนมหาลัยใช้ PowerPoint เพื่อนบอกโบราณจัง My goodness ในเมื่อมันมีอะไรที่พัฒนาไปแล้ว คนที่ใช้ Canva ผิด หรือคนที่ไม่ปรับให้ทันยุคผิดกันแน่ ผมมีปัญหากับอะไรแบบนี้นะ ไม่ได้บอกว่าคนใช้ Canva ผิดใช่ไหมแต่ว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะมันก็ใช้เวลาแล้วมันก็มีเรื่องของงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมเขาก็คงอยากเปลี่ยนกันแหละ ถ้าเกิดว่ามันดีจริงใช่ไหมหลายคนก็เริ่มชอบแล้วก็คงจะมีบริษัทเปลี่ยนเป็น Canva เยอะขึ้นนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้เข้าใจปะไม่มีใครบอกว่าคนใช้ Canva ผิด แค่ตั้งข้อสังเกตว่าเด็กสมัยนี้ใช้ PowerPoint ไม่เป็นกันแล้ว แล้วก็ในงาน Corporate ที่ Microsoft ยังเป็นผู้ครองตลาดอยู่เนี่ย เรารับเด็กใหม่เข้ามาที่ใช้ระบบเก่าของเราไม่เป็นเนี่ย มันเกิดปัญหาคือมันทำงานไม่ได้ใช่ไหมไม่มีใครผิดทั้งนั้น ผมก็ไม่สามารถจะไปโทษเด็กได้ว่าทำไมมึงไม่ใช้ PowerPoint ในเมื่อ Canva มันง่ายกว่า มันดีกว่าใช่ปะปัญหาคือมันเข้ากันไม่ได้กับ workforce อื่นๆใช่ปะนั่นแหละนั่นแหละมันมีหลายปัญหาแหละใช่ไหมแต่ว่านี่คือโลกของ Twitter ไงมันก็หลายคนหลายความคิดนะครับ เราก็ว่ากันไม่ได้นะ ดูกันต่อไปครับ แต่ไม่ต้องด่ากูไม่ต้องทัวร์ลงกูบริษัทกูใช้ Canva โอเคเปล่าเออ เด็กดอกไม้และความอดทนมีจำกัดใช้ Canva ครับเนี่ยเพราะว่าผมซื้อแค่2 license ที่เหลือก็เป็นทาสการตลาด Google Suite ใช่ไหมครับ Gmail Google Doc Google Cloud แล้วก็แตกประเด็นกันไปเรื่อย โอ้ กลัวความลับบริษัทรุ่นไรแต่ใช้ไลน์มันคนละประเด็นกันปะคือไลน์อ่ะบางทีเราไม่ได้อัพข้อมูลบริษัทเข้าไปนึกออกปะเราใช้คุยบางอย่างคือแบบสมมุติว่าเป็นดีไซน์หรือมันเป็น asset ลับอะไรบางอย่างเงี้ยใช่ปะจริงๆใช้ไลน์ก็แย่แต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นปะหรือมึงจะหมายถึงว่าแบบไหนๆก็ใช้ไลน์อยู่แล้วก็ใช้ Canva ไปเลยเพราะว่าข้อมูลของเรามันหลุดระเบิดระเบ้อกันอยู่แล้วอย่างนี้เหรอเออก็แล้วแต่มึงนะ <laughs> เออปรับตัวกันไปนะครับ อย่าด่ากูเลย แต่ว่าถ้าจะให้บอกไว้ก็คือ มันก็เป็นอีก skill หนึ่งอะ PowerPoint อะสมมุติว่าทำ Canva เป็นทำ PowerPoint แบบ basic อะมันไม่แย่หรอกหมายถึงว่ามันไม่ยาก มันอาจจะทำไม่สวยเท่า Canva จริงๆ PowerPoint มันทำให้สวยได้มึง แต่ว่าต้องคนที่เป็นปีศาจเท่านั้นถึงจะทำให้มันสวยได้สำหรับคนทั่วไปอย่างเราเนี่ย เราก็ใช้ให้มันแค่แบบให้มัน present เนื้อหาได้ก็พอ ไม่ต้องทำสวยวิวิศมาหลามาก คือมึงไม่สามารถเอางาน craft เหมือน Canva ได้ แต่ว่าขอแค่ point เรื่องที่นำเสนอ มันทำได้ก็พอแล้วเปล่า เออ เอางี้แล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดว่ามึงทำ Canva เป็นอันเดียว กับเพื่อนมึงที่ทำ Canva เป็นและทำ PowerPoint เป็นด้วยนึกออกปะเวลาเข้าไปทำงานอ่ะมันก็จะได้ไกลกว่า ถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นแบบนั้นน่ะทำไมต้อง ไปมัน เนี่ยเห็นไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงโลกมันเป็นแบบเนี้ยมึงทำไงวะ
ต้องรอให้ระบบเปลี่ยนผ่านทำงานด้วยตัวมันเอง
ถูกต้อง คือต้องรอสักหน่อยสำหรับคนที่อยากให้มันเป็น mainstream ผมว่ามันมาแน่เลย ผมว่ามันดีอะใครๆก็อยากใช้ก็เดี๋ยวมันก็คงมาแหละ แต่มาวันพรุ่งนี้ไม่ได้เนาะ PowerPoint ต้องจ่ายเงินรายเดือนเพื่อใช้แต่ว่า Canva มันฟรี ใช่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 มันก็เลย penetration สำหรับตลาดนักศึกษามันค่อนข้างดีไง แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่มหาลัยจริง ๆ แล้ว ผมคิดว่ามหาลัยน่าจะมีlicense Office แจกให้ฟรีอยู่แล้วนะ ผมไม่รู้ในเมืองไทยมีไหม แต่ว่าในอเมริกาเนี่ยมีก็คือตอนที่เรียนอ่ะใช้ฟรีเลย เพราะว่า Microsoft อะอยากจะให้นักเรียนนักศึกษาใช้ตั้งแต่เป็นนักศึกษาเหมือนที่ Canva มันฟรีนึกออกไหมมันเป็นโครงการเดียวกัน คือตอนที่มึงเป็นนักศึกษาเนี่ยมึงจะได้ใช้ทุกอย่างฟรีหมดเลยเว้ยเพื่อเขาจะให้มึงติดไงพอติดเสร็จปุ๊บมึงไปทำงานมึงก็จะใช้ซอฟต์แวร์เขาเหมือน Canva ตอนแรกใช้ฟรีนักศึกษาใช้ได้ฟรีเนี่ยมหาลัยส่วนมากทุยมหาลัยส่วนมากมี license ให้ใช้ใช่ไหม ผมคิดว่ามันมีนะดังนั้นตอนที่เรียนอ่ะใช้ได้เลย มหาลัยรวยจังครับ no บริษัทพวกนี้เอามาให้ฟรีเลย มันไม่ใช่ว่ามหาลัยจ่าย license แต่ว่า Microsoft Google เนี่ยเอามาให้ใช้ฟรีเลย เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนักศึกษาก็เป็นลูกค้าเขา หรือบางทีมหาลัยอาจจะจ่ายแบบในราคาถูกแบบ account ละ 20 บาทอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ เพราะว่าจำนวนคนมันเยอะด้วยนั่นนี่มันมีดีลพิเศษอยู่แล้ว เหมือนตอนนี้ที่ AI หลายเจ้าก็เอามาให้เด็กใช้ถูกต้องนะ ก็อย่างที่บอกมันได้ผลก็คือถ้าเกิดว่าคุณใช้ตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษา คุณเคยทำแบบนี้มา พอคุณไปทำงานคุณก็อยากใช้ของเดิม เหมือนที่คุณอยากใช้ Canva นี่แหละใช่ไหมถ้าแพงมหาลัยจะแจกให้คุณใช้เหรอครับ <laughs> นั่นน่ะสิครับ ก็เถียงกันแล้วกัน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากคนแก่คนนึงเว้ยผิดถูกยังไงก็ว่ากัน อย่าด่ากูเลยขอร้องล่ะกูไม่ได้ด่ามึงนะมึงแค่มาอธิบายให้ฟังเฉยๆพูดดีๆก็ได้เนาะโอเคเปล่า แล้วถ้า Canva save เป็น PowerPoint ล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าโอเค Canva สามารถ export เป็น PowerPoint ได้ครับ พี่นานารู้หรือเปล่า ก็บอกว่าได้ได้ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขามี PowerPoint มามัน export เป็น Canva ได้ปะ คิดว่ามันไม่ได้หรือมันได้แล้วมันระเบิดนั่นแหละนั่นแหละแล้วส่วนใหญ่แล้วเวลาที่คุณเข้าไปทำงานเป็นพนักงานใหม่อ่ะเขาน่าจะมีไฟล์อยู่แล้วมั้ยแล้วคุณก็ต้องไป operate ในนั้นอ่ะคุณจะเอาออกมาใส่ Canva เหรอหรือยังไงตรวจงานนิสิตทุกกลุ่มงานสไตล์เดียวกันหมดเลยเพราะใช้ Canva ทุกกลุ่มอาจารย์ก็ดูแล้วล่ะครับตอนที่ผมทำช่องนี้ผมก็เป็นนักศึกษาเลยครับตอนนี้ผมเป็นอาจารย์ได้แล้ว <laughs> Holy shit brother ไข่เจียวปูไข่เจียวปูมันจบไปแล้วครับแต่นี้ต้องวัดพระบาทน้ำพุแล้วครับคุณนี่นะครับผมชอบเมืองไทยมากเลยเรามีดราม่ากันให้เสพอาทิตย์ละ3เรื่องทำไมมันมีข่าวแบบว่าตลอดเวลาอเมริกาไม่ spicy หรอไม่มั้งไม่เยอะเท่าเมืองไทยอ่ะเมืองไทยดูมีคอนเทนต์อ่ะ